นับถือ บางครั้งเราก็อาจจะนับถือพระจันทร์บ้างพระอาทิตย์บ้าง ด้วยเหตุว่ามันให้แสงสว่างแก่เรา ทำให้เราเกิดความกล้า หรือในตอนกลางคืนก็ทำให้เรามองเห็น ไม่มืดมน เราก็เลยนับถืออาจจะด้วยสาเหตุที่ว่ามีพระคุณต่อเรา เราจึงนับถือ แต่ ลึกจริงๆแล้วเราไม่ได้ทราบว่า ปรากฏการณ์เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร มนุษย์เราก็เชื่อถือมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน หรือแม้กระทั่ง มีเรื่องเล่า บางคนก็คิดว่ามีอำนาจในการที่ทำให้พระอาทิตย์ขึ้น เหมือนไก่ตัวหนึ่งนะไก่โต้งตัวหนึ่ง นะมันตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันก็จะขัน นะขันกระโดด พระอาทิตย์ก็ขึ้น นะพระอาทิตย์ขึ้นมันก็คิดว่า ด้วยอำนาจของการขันของมันนั่นแหละทำให้พระอาทิตย์ขึ้น มันก็เชื่ออยู่อย่างนั้นตลอด นะแล้วก็สอนลูกสอนเมียสอนลูกสอนหลานของมัน นะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งพ่อไม่มีแล้วเนี่ย พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเนี่ย พวกเจ้าเนี่ยต้องรักษาตัวเองให้ดีนะ คือสำคัญตัวเองสูงมาก นะวันมันก็มาทำกิจวัตรของมันแบบนี้ นะทุกเช้ามันก็จะบินขึ้นบนหลังคาแล้วก็ขันทุกวัน และพระอาทิตย์ก็ขึ้นทุกวันทุกวันมา จนมันป่วย นะจนมันป่วยใกล้จะตายนะ มันก็ยังบินขึ้นไปนะ ก็บอกลูกบอกเมียบอกหลานว่าต่อไปนี่อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเรา นะที่ทำให้พระอาทิตย์ขึ้นมันก็ขันนะ มันก็ ที่สูง ขึ้นไป นี่แหละ ว่าทำไมหลายศาสนาจึงมีพิธีกรรม ก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้ นะต้นไม้มีทั้งแก่น มีทั้งกระพี้ มีทั้งเปลือกมีทั้งใบ ผล หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าต้นไม้มีแต่แก่น ตายนะต้นไม้มีแต่แก่นไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้นี่ก็ตายไม่มี ตัวดูดซึมซับอาหารขึ้นไป ไม่มีรากไม่มีอะไรนี่ก็ ตายแล้ ฉะนั้น หลายศาสนาจึงมีพิธีกรรมเป็น เบื้องต้นเพื่อที่จะนำญาติโยมเข้าสู่ การประพฤติปฏิบัติธรรมสูงขึ้นไป แต่พระพุทธศาสนาของเรานั้น ทำไมเราต้องมีการสวดมนต์ ทำไมเราต้องมีการถวายทาน ทำไมเราต้องมีการถวายผ้าพระพุทธ บางคนก็คิดว่าอ้าวพระพุทธเจ้าตายไปแล้วปรินิพพานไปแล้วจะไปถวายทำไม ถวายไปท่านก็ไม่ได้ฉันไม่ได้กิน ไม่ได้บริโภค ก็จริงอย่างที่เขาบอกคือพระพุทธเจ้าไม่ได้ฉันก็จริงแต่